ที่ร้านกาแฟชื่อดังของเมืองเรณูนะครับทานอาหารนะครับทานกาแฟ สุดยอดเลย โอ้โหสเต็ก
กินไป
ไก่สเต็กหมูครับ สองคนนะ
กินที่
กินแล้ว
กินแล้วให้มือขาดเลย
น่าทานมากเลย ของคุณอ้อนี่เป็นสเต็กไก่นะครับ เครื่องดื่มอะไรเครื่องดื่ม
สตรอเบอรี่สมปหนึ่ง
ชาไทย
มีชื่อด้วยนะนี่พ่อสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สมูท
ปหนึ่ง
ของหนูไงปหนึ่งระดับปหนึ่ง
ปสอง
ของพี่พิกอะไรของพี่พิก
ของหนึ่งพอ
โกโก้ วิปครีม
โกโก้วิปครีม
ของแม
พร้อมกับส่เต็กหมู
ไทยพหนึ่ง
ของพ่ออเมริกาโน่
พ่อ
มะพร้าวครับ
พ่อของแม่ไทย
เหรอ
ไทย
ไทยไงก็ไทยแลนด์ไง
ไทยพหนึ่ง
ของพ่อนี่อเมริกาโน่มะพร้าว กาแฟอเมริกาโน่ครับ
น่าคงจะได้อะแค่ขนมปังเอง
ช่วงบ่ายกาแฟนะครับ
ย่างนาน เนี่ยเครื่องย่างก็
หอม
น้ำจิ้มนี้อร่อย แต่ลองน้ำจิ้ม พรีเมียมแล้วด้วย
พรีเมียมเลยลูก โอ้โหสุดยอดเลย แม่ไม่คุยกับใครเลยครับตอนนี้
แม่กินอย่างเดียว
พรีเมียม
ไฟหน่อย
เป็นไฟเลย
ก็เดียวก็
โอ้จิ้มซอสเลย
หาไม่ใส่
หนาวมากเลย
หนาวนะพ่อร้อนเลยกินก๋วยเตี๋ยวเรือไปสองชามเยอะ
ก็ใส่กางเกงขายาวไง หนาว ต้องอบตัว
ไม่ต้องก็หั่นเป็นฝา หั่นแบบแล่เนื้อไง
หนาวหนาว หนาว
แก้วเนี้ยก็เหมือนกันเลยนะเนี่ยนะ
ไอชนกันหน่อยดิ
แม่ชนกับพ่อนะ
เนี่ย
แม่ทำไมไม่ชนกับพ่อเนี่ย
ชนมาแล้ว
โอเค พึกพึกพึก
หนาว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  หนาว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 
แก้วดำ นี่เลยของนู้นอะไร ของพ่อเป็นอเมริกาโน่นะครับ
โอ
อเมริกาโน่มะพร้าวหอมมากเลย
้ พ่อของหนูไม่ใช่สอเสือนะ ของหนูคือสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สมูทกันเอาเสือ
ไอ้เก้าเก้ามูด เดี๋ยวบอกไอ้เก้าไอ้เก้าไทย
สอเสือเขาเขียนบ่อย
นี่ อันที่หนึ่งเหรอ อ่ะ อ่ะ
สามสอง
อะไร
อันที่หนึ่งก็อเมริกาโน่ฟอง
หนึ่ง
โอ้โห ร้านเมืองวังนะครับที่เรณูนคร
เย็น เมื่อไหร่จะเสร็จนะขนมปัง
กำลังมากำลังมา
จริงเหรอ
ใช่จริง
หนาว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 จนหนูหดตัวเลยเนี่ยพ่อ
เลย
เสื้อหนูใหญ่เลยเนี่ยพ่อ หนาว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 
ว่าอ่านหนังสือต่อครับผมอ่ะผมออกไปเดี๋ยวพ่อจะอ่านหนังสือ
กระดูกแล้วเนี่ยแม่ แม่นี่กระดูกแล้วแม่แบบ
คุยกันต่อครับ อ่านหนังสือไปด้วย
เธอพ่อจะสอบเขารอเสร็จเหรอ
ได้แล้ว เดี๋ยวทำข้อสอบ
แม่ อันนี้กระดูกแล้วแม่
ไม่รู้แม่
อะไรฉันจอนนอนนะ
มาแล้วเพิก
โอเคครับ ให้น้องเลย โอ้โห น่ากินมากเลย ว้าวเลยสุดยอดเลย
อ๋อ
ทำดีๆสิหนู
ทุกอย่างรวมกันเลยใช่ไหม
ใช่
เอา
แล้วนูเทลล่ามันเป็นอย่างนี้เหรอ
ก็เหมือนช็อกโกแลตนั่นแหละ
อะไรเมนูอะไรในห้องนนท์
ของหนูนูเทลล่าและหนู
ขนมปังนิวเทลล่า
อยากกินสตรอเบอรี่ด้วยหนูก็
ขนมปังนูเทลล่าสตรอเบอรี่
โอ้ขนมปังนูเทลล่าสตรอเบอรี่
บึกเขามีส้อมให้เองนะบึก
เอาเหรอ
นี่ไงลูกเนี่ยส้มสีทอง
มีส้มสองเฉด
แม่ทำไมมันหั่นไม่ได้สักหั่นหน่อย
เอ็นอาจหั่นไม่เป็น
โอเคพอเดี๋ยว ชำระมันกันแม่
มันไม่ค่อยเข้ากันเลยอะ
ถ้าเออเอามาจิ้มอะไร เอาไปจิ้มอะไรซอสพริก
หนูไม่ได้เอาไปจิ้ม พ่อเอามา ทำความสะอาด อ่ะฟันสะอาดแล้วตอนแรกยังมีอะไร
แล้วว่าเขาแผ่นใหญ่นะ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อืม
ทำไมมันนุ่มเละๆแฉะๆอย่างนี้
อ๋อมันเป็น
มันเป็นผลไม้ไงลูกเป็นสตรอเบอรี่ไงเป็นผลไม้
สตรอเบอรี่ไอช่องฟิตไงมันไม่ใช่สตรอเบอรี่สด
เอ้า
อ้าวตอนบริช่องฟิตทำไมมันนุ่มล่ะมันต้องแข็งไม่ใช่เหรอ
อ๋อก็เอามาละลายมาอบไงอบพร้อมกับขนมปัง
ไม่จะอบ
แม่เครื่องปิ้งไข่ลงอ่ะ
เอาไม่อบมันก็เป็นแข็งแข็ง
แล้วหนูอยากกินอยากแข็งๆอ่ะ
เข้ากันเกินขนมปังกับจิ้มน้ำจิ้ม
คนบางคนสงสัยจะไม่หมดนะคนบางคน
ใคร
นี่เลยคนฉลาด
หมดแล้ว
อร่อยปะ
หนาว
อร่อยไหม
อร่อยจะหนาว
หนาวในห้องแอร์นะ
หนาวหนาว หนูอยากนั่งโต๊ะตรงหัวมุมนั่ง
ไม่ได้ฝึกให้เด็กน้อยเขียนแบบนี้เนาะ
ต้องฝึกอย่างนั้นแหละ
ฝึกถ้าฝึกอันเนี้ยเป็นปีไปเลย ก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือจะเขียนแค่อันนี้
ไม่เป็นไร ก็ฝึกฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆฝึกไป
น้อยแม่
อันอื่นก็จะไม่ได้นะ
เรื่อยๆ เอาวันละชั่วโมง
อืมได้แต่กอไก่กับขอไข่
บูรณาการ บูรณาการกันไปแล้ว
ฝึก
สวยลูกลูก
ไอ้พี่ต้องไหวน้อยแม่ ก็ได้อยู่ก็ได้ยัน ไหวยังไงก็ไหว
แล้วแม่จะได้ไหมล่ะอันดับแรกต้องครูขึ้นก่อน
อืม เป็นครูนำก่อนใช่ไหม
ใช่ ถ้าครูไม่รู้นักเรียนก็ไม่รู้
กูเขียนเก่งแล้วเพิร์ด
ฮะ
ครูเขาเขียนเก่ง
สตรอเบอรี่มันไม่ค่อยอร่อยเลยอะมันแฉะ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 มากอะ
ก็ไม่ต้องกิน มันก็กินแต่ขนมปัง
แม่กินไหมล่ะสตรอเบอรี่แต่หนูชอบกินแต่หนูชอบสตรอเบอรี่มากอะ
ชาวบ้านจะไม่กิน
แล้วหนูกิน
แต่แม่ว่าใส่กับนูเทลล่าอร่อยมันจะออกหวานๆเปรี้ยว
จริงว่ะ หนูว่ามันไม่อร่อยเลย
ๆหวานๆเปรี้ยว
ไม่กิน
ก็นูเทลล่ามาตั้งร้อย
ตอนเย็น
ๆฮะ
ตอนเย็นแม่จะตีแบตละ ทำไม
ตอนเย็นก็รีดผ้า
แล้วที่แม่บอกจะตีแบตด้วยล่ะ
ที่จริงจะทำอะไรนะไปขาย
นูเทลล่าแพงมากเลยนะแม่
แผ่นละ20เอาพึกตาพึกมันเจ๊ตามันทำไมแดงเจ๊
ดู
เป็นเหมือนพี่พีกเลย
ดูโทรศัพท์เยอะ
ข้างไหนแม่
ให้พ่อนี่ข้างนี้ข้างซ้ายเห็นไหมนี่เป็นตุ่มจริงด้วยนี่
ใช้เป็นฝีแล้วดูเยอะไป
อ๋อใช่ ข้างซ้ายหนูเจ็บ
แล้วตาไม่เป็นไรนะแม่ตรงนั้นน่ะตรงที่
เจ็บเลยไหมน่ะ
ก็นั่นแหละ
มันเป็นรอยดำๆนั่นน่ะ รอยดำๆตรงนี้นะ
ร้อยป้าปรับศูนย์
นายแม่ดูสิ
ตัดเลยตัด
ปามปาก รอยปามปากสูง
แล้วตา